อันนี้เลขสายด่วนงวดที่แล้วนะครับนะเลขสายด่วนงวดที่แล้วนะครับไม่รู้ว่ามีใครจำได้ไหมนะครับเลขสายด่วนงวดที่แล้วนะครับนะ ผมโชว์ประมาณเลขสายด่วนชุดนี้นะผมให้ทุกคนในกลุ่มประมาณวันที่30หรือ31นี่แหละนะครับน้องสำหรับเลขสายด่วนนะครับแล้วก็ผมมาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแบ่งปันให้กับทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดเมื่อวันที่1มิถุนายนนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขสายด่วนเนาะมันน่าจะมาวันที่31แหละนะครับนะสำหรับเลขสายด่วนนะครับบางคนก็บอก บางคนก็บอกได้อยู่นะบางคนก็บอกได้ตามแต่ ได้ตามแต่บ่ได้กลับก็มีนะครับบางคนบอกหาซื้อบ่ได้ก็มีนะครับคือมันก็ถือว่าเป็นเลขดังอยู่นะครับเนาะก็สำหรับรัฐบาลงวดนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูไปตั้งแต่เลขตัวเปิดเลยนะครับเลขตัวเปิดยันถึงเลขสายด่วนนะครับเนาะ สำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่16มิถุนายน2566ครับ เห็นจ้ะแต่ แต่เจ้าบ่รับ <laughs> แมนมันก็ถือว่าเป็นเลขดังอยู่ แต่บางที่เขาจ่ายครึ่งเดียวไงนะครับแต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะครับบางคนเสียยอมเสียที่จะจ่ายครึ่งเดียวนะครับบางคนยอมเสียที่จะจ่ายครึ่งเดียวนะเอาเงิน1 บาทนะต่อให้จ่ายครึ่งอ่ะประมาณเท่าไหร่ต่อให้จ่ายครึ่งประมาณเท่าไหร่ นะจ่ายครึ่งก็สิบ่ ตามกว่า40 50อยู่บ่พี่น้องแม่นบ่นะครับจ่ายครึ่งก็ ขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็ไม่ต้องติดไว้เยอะนะครับนะติดไว้เพราะ กำไรจักหน่อยก็ได้นะครับแต่ ถ้ามันเป็นเลขดังนะครับเราก็ไม่ต้องติดไว้เยอะก็ได้นะครับนะขัดห้องงบหน่อยเนาะแต่ถ้าใครที่งบเยอะนะครับอันนี้ไม่ได้ห้ามนะครับอัดเลยนะครับอัดได้อัดนะครับ <laughs> นะบางมองกับบรับแมนใช่แต่บางที่เขาก็ ครึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ่ะเรามาดูเลขตัวเปิดรัฐบาลกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเอาเลขตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลนะครับเลขตัวหน้านะครับยินดีต้อนรับท่านใดแชร์แล้วขอให้ปังขอให้ปังขอให้ปังนะท่านใดแชร์แล้วขอให้ได้ขอให้โดนนะรัฐบาลงวดนี้นะบ่แตกงวดนี้ก็ต้องแตกงวดนี้แหละครับ <laughs> นะต้องแตกงวดนี้อย่างเดียวนะครับเนาะ ถ้าจะรอมัวลองงวดหน้าๆไปมันก็นะมันไม่ทันการนะครับนะขอให้ปังขอให้ปังนะท่านใดที่แชร์แล้วนะครับผมนะ สำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้นะครับนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้ 8998ครับ8998นะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้นะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำไว้ครั้งสุดท้ายนะครับท่านใดต้องการรับเลขสายด่วนรัฐบาลงวดนี้จิ้มโอเคนะ นับ1 ถึง 5นะครับปิดแนวทางจ้านับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับโอเคจ้า
รัฐบาลรอค่ะเดี๋ยวหนูทำแผนเต็มให้ นะคะหนูทำแผนเต็มให้แล้วนะคะงวดนี้ก็ขอให้ปังอีกคือเก่าเด้อ งวดนี้ก็ขอให้ปังขอให้เฮงเหมือนเดิมเดี๋ยวรอคนเดี๋ยวรอวันที่15มันตรงกับวันอะไรบ้างคุณแม่ หนูเบิ่งก่อนดู วันที่15มันตรงกับวันหยัง สวัสดีค่ะ พร้อมไป อู้คนบกดแซ่หนูเลยเหมือนนี้หนูว่ามันคนสิหลาย งวดเนี้ยเลขอันเยอะนะ ใครซื้อทันก็ทันเด้อใครไม่ทันก็คือ ไม่ทันนะคะคุณแม่ ไผ่บอท่านก็แสดงว่าบอท่านรอไทยค่ะแป๊บเดียวค่ะหนูรอคนเหมือนกัน หนูสิเขียนให้ แต่ส่วนตัว ปอซื้อหมดแล้วนะคะสำหรับ3ตัว2ตัวเหลือแต่2ตัวละค่ะที่บ้านได้ซื้อแต่ว่า3ตัวหนูซื้อไปเบิร์ดแล้วค่ะ วันที่15นี่มันตรงกับวันหยังสะเด15โอ้โอเค15ได้อยู่15ตรงกับวัน พฤหัส แมนพอดีละพอดีเฮากะ เฮา ไหลน้อยน้อยเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์บางค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวหนูกะสิไลฟ์วันที่15อีกรอบนึง หนูจะไลฟ์วันที่15หนึ่งรอบ นั่นแหละคือโค้งสุดท้ายของเรานะคะ คือโค้งสุดท้ายของเฮาเดอร์ นะคะ แชร์แล้วค่ะอยากมีเงินบวชลูกชายเด้นอประสันสาธุค่ะขอให้ได้เด้อ ปากเว้าแบบใดกะจะขอให้ได้แบบนั้นค่ะอย่าเว้าว่าเฮาบ่มีเงินนู่นนั่นนี่เด้อให้เว้าว่าเฮาแต่มีเงินมีเงินอย่างสิเฮาเว้าโลด นะคะอันใดที่ว่ามันดีเฮาก็เว้าไปนะคะหาลางเทื่อกะเป็นน้ำปากเฮาก็มี นะคะปากเฮาบ่ดี น้องมาดามเดี๋ยวรอเพจนะคะคุณแม่หรือว่าอาจจะไม่ได้กลับมาไลฟ์เลย นะคะ สาธุสาธุค่ะ เขามาละแชร์เด้อใครบ่แชร์คือ ไม่ได้ รัฐบาลชุดเต็มเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายเด้อใจเย็นๆเข้ามา confirm ให้ว่าแบบใดอะไรยังไงจังสินะเน้นจังใด 59ยังไม่อั้นนะคะคุณแม่59ยังไม่อั้นนะ วันที่16พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมค่ะ เดี๋ยวหนูให้แคป พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมเดี๋ยวหนูให้แคปสวัสดีทุกคนด้วยนะคะขอบคุณที่เสียสละเข้าไปเสียสละเข้ามาดูนะคะสวัสดีทุกคนเลย นะคะ รัฐบาลนะ รัฐบาลนะคะคุณแม่นะ รัฐบาลนะคะแคปหน้าจอไว้เลย เลขของปอมันเหลืออีกหนึ่งคู่เด้อเลขตัวนี้ปอตัดให้แล้วนะ ใครอยากไปตัดอย่างนี้ก็ตัดได้นะคุณแม่ ใครอยากไปตัดแบบนี้ก็ตัดได้เด้อแต่ว่าส่วนตัวปอตัดให้แค่ตัวท้ายนะคะ ใครอยากไปตัด3ตัวก็ตัดได้ นะสำหรับใครไม่ชอบเหมือนปอก็ไม่เป็นไร นะคะแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่นะ คะขอให้ทุกคนโชคดีอันนี้รัฐบาลเด้อนี่ รัฐบาลหนูตัดให้แล้วเลขมันไม่เยอะหรอกค่ะเลขเท่ากับ หลักๆเลยก็เท่ากับประมาณ4หางเนาะ เป็นบอกรัฐบาลสวยมากเนาะแล้วแต่เราชอบเลยเด้อแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ถ้าเลขสวยซื้อ นะคะถ้าเลขไม่สวยไม่ต้องซื้อ หนูบอกเลยถ้าเลขงามซื้อเอามักบอ ที่หนูให้ มักชอบไหมที่หนูให้ไม่ชอบผ่าน หนูบอกเลยบอมักผ่านเลย คือเฮงเฮงปังปัง เด้อ200กว่าคนขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ